Update ระบบตรวจสอบคิวสัมภาษณ์คงเหลือของผู้สมัครงานอิสราเอลรุ่นที่ 17 และก็ติดตามข่าวสารในรอบ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ว่าจะมีข่าวสารอะไรที่สำคัญมั่ง ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็เริ่มข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกเป็นเรื่องของรอบบินนะครับ ที่เจ้าหน้าที่ประกาศเพิ่มเติมนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ประกาศเพิ่มเติมของรอบบินวันที่ 25 26 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นไปตามที่ทางช่อง Lungnoi ได้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามีเพื่อนในกลุ่มของช่อง Lungnoi เองนี่แหละ เขาได้มาแจ้งข่าวว่า ได้รับข่าวจาก คนที่บินวันที่ 12 ว่าเจ้าหน้าที่ให้เลื่อนไปบินวันที่ 25 26 นะครับ ก็ งานนี้ก็ต้องถือว่าตรงนะครับ ตามที่เขาได้มาแจ้งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้มาเพิ่มรอบบินอีก 2 รอบนะครับ ก็คือรอบวันที่ 25 แล้วก็รอบของวันที่ 26 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้บินใน 2 วันดังกล่าวด้วยนะครับ หากคุณต้องเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะ อย่าลืมนะ เข้ากลุ่มไลน์ตามที่เจ้าหน้าที่กำหนด หากเข้าไม่เป็นก็แจ้งปัญหาการเข้ากลุ่มไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสตรง รอบบินวันที่ 26 นะครับ หมายเลขที่มากที่สุดนะครับ ลำดับ มากที่สุดก็คือหมายเลข 127657 นะครับ ซึ่งหมายเลข 127657 เขาได้มาสัมภาษณ์นะครับ เป็น กลุ่มแรกเลยนะครับของเดือนมิถุนายนนะครับ พอดีในช่วงต้นมิถุนายนอย่างที่เราทราบเนาะจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ ช่วงต้นเดือน จะเป็นกลุ่มละ 2 วันนะครับ หมายเลข 127657 นี้เป็นหมายเลขที่อยู่ในกลุ่มแรกนะครับ ก็คือวันที่ 7 กับวันที่ 8 มิถุนายน ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ มาถึงต้นเดือนมิถุนายนแล้ว แสดงว่ามีผู้ที่สละสิทธิ์เยอะพอสมควรหรือมีผู้ที่ไม่ผ่าน การคัดเลือกของเจ้าหน้าที่เยอะนะครับ ดังนั้นก็คนคิวหลังๆอย่าประมาทนะครับ บางทีมันจะเดินเร็วมากจนท่าน เตรียมตัวไม่ทันก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเตรียมเงินนะครับ เตรียม จัดการหน้าที่การงานภาระครอบครัวเนี่ยต้องรีบเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ 17 เขาไม่ให้เลื่อนนะครับ ในกรณีใดก็ตามเอายกเว้นกรณีที่คุณติดโควิดกับอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเขาจะไม่ให้เลื่อนนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับของเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็อยู่ในเดือนมิถุนายนในกลุ่มแรกๆนี่ก็ตามนะครับ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะ ทำการจัดรอบบินในรอบต่อไป ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนสิงหาเลยนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับรวมทั้งคนที่อยู่ในช่วงกลุ่มที่2นะครับก็คือวันที่8ที่9มิถุนายนด้วยนะคุณก็อาจจะได้ไปก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมเคยบอกหลายครั้งว่าเรื่องคิวการบินเนี่ยไม่ได้เรียงตามลำดับหมายเลขของการสัมภาษณ์แล้วนะครับอาจจะมีการโดดข้ามกันนะได้นะครับตามความพร้อมที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ แล้วคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะได้บินเมื่อไหร่นะครับหลังจากที่คุณผ่านการสัมภาษณ์ผ่านตรวจโรคนะครับคุณจะได้บินภายในประมาณ 1-3 เดือนนะครับอันนี้ก็ผมเอาข้อมูลมาจากเพจ ไปกับ TIC Thailand นะครับที่มีการเข้ารับการสัมภาษณ์ของคนที่มาสัมภาษณ์วันที่ 5 กรกฎาคมนะครับเขาก็แจ้งผ่านเพจนะครับว่า ขอให้คุณสัมภาษณ์ผ่านเท่านั้นนะครับเตรียมร่างกายอะไรให้พร้อมเนี่ยไม่เกิน 3 เดือนเนี่ยคุณได้บินอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวต่อมาก็จะเป็นเรื่องการ เรียกสัมภาษณ์เพิ่มนะครับก็อย่างที่คาดการไว้ในคลิปก่อนเหมือนกันว่าน่าจะมีการเรียกสัมภาษณ์เพิ่มนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ประกาศเพิ่มจริงๆครับในวันจันทร์ ที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เลยนะครับได้เรียกของผู้ที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ในเดือนกรกฎาคมนะครับเข้าสัมภาษณ์เพิ่มในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับก็เพิ่มอีก 1 วันนะครับจำนวน 150 คนก็แสดงความยินดีกับคนที่ ได้รับการเพิ่มคิวสัมภาษณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการ Update ระบบตรวจสอบคิวสัมภาษณ์คงเหลือนะครับใครที่เป็น FC มานานก็น่าจะเข้าใจระบบตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่าเดือนนี้ผมปรับอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อความชัดเจนของข้อมูลนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมขออธิบายดังนี้นะกันนะครับว่าระบบนี้เป็นระบบที่ช่อง Lungnoi ทำขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับทางเพจ TC Thailand หรือทางเจ้าหน้าที่ TC Thailand นะครับ ข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลไม่เป็นทางการที่ช่อง Lungnoi ทำขึ้นมาเองนะครับ หากคุณต้องการข้อมูลที่เป็นทางการคุณต้องติดตามที่หน้าเพจ TC Thailand เท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาอธิบายวิธีใช้งานนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูคลิปครั้งแรก คุณจะเข้าไปตรวจสอบคิวสัมภาษณ์คงเหลือได้ก็คือคุณต้องพิมพ์เลข 6 หลักของคุณนะครับ อย่างเช่นตัวเลขที่ผมได้เอามาลองวันนี้ก็คือหมายเลข 130000 ก็มาถึง หลัก 13 แล้วเนาะทุกทีจะเป็น 12 นะครับอันนี้ 13 ละหลายๆท่านก็ดีใจนะครับข้ามเลข 2 มาแล้วนะครับ ก็ถ้าคุณเลขลำดับนี้นะครับระบบมันก็แจ้งว่า ให้คุณรอประกาศจากหน้าเพจ TC Thailand นะครับคุณเหลือคิวการเข้าสัมภาษณ์ไปทำงานในรัฐอิสราเอลก่อนถึงลำดับคิวของคุณน่ะจำนวน 477 คิวนะครับ แล้วก็ค่าคาดเดาของคุณจะเป็นค่า 0.48 ค่าคาดเดาก็คือเหลืออีกกี่เดือนที่คุณจะถูกเรียกสัมภาษณ์นั่นแหละเป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับไม่ได้เป๊ะ 100% นะในเมื่อค่าคาดเดาขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าคุณเหลืออีกประมาณ1เดือนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารอบหน้าหากเจ้าหน้าที่เรียกนะครับ คุณก็น่าจะได้เข้ารับการสัมภาษณ์แล้วล่ะก็จำง่ายๆว่าค่าคาดเดาก็คือ เหลืออีกกี่เดือนที่จะมาถึงเราถ้าค่าคาดเดามันเป็น5เป็น6เป็น7ก็แสดงว่าคุณเหลืออีก5เดือน6เดือน7เดือนนะครับก่อนที่คุณจะถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์คุณจะได้เตรียมตัวว่าใกล้ถึงคิวคุณหรือยังนะครับคุณจะได้ไปเตรียมเงินเตรียม งานนะครับเตรียมเรื่องของการตรวจประวัติอาชญากรรมให้เรียบร้อยนะครับ เดือนนี้นะครับผมก็ได้มาสรุปตัวเลขให้นะครับว่ารุ่นที่17ถูกเรียกสัมภาษณ์ไปแล้วทั้งหมด 8,060 คนนะครับแล้วก็เหลือรอคิวสัมภาษณ์ทั้งหมดจำนวน 22,126 คนอันนี้ก็เกือบถึงหมื่นแล้วนะที่ถูกเรียกสัมภาษณ์นะครับก็คิวหลังๆก็จะได้อุ่นใจนะครับว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็สรุปเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเลขลำดับสุดท้ายที่ถูกเรียกสัมภาษณ์ก็คือหมายเลข 129522 แล้วก็เลขลำดับ ที่มากที่สุดที่ได้วันบินไปแล้วนะครับก็คือหมายเลข 127657 นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่ระบบได้ คำนวณนะครับและได้แจ้งให้สำหรับผู้ที่สมัครรุ่นที่17ทราบนะครับ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการประกาศของเพจ TC Thailand นะครับที่เขาอาจจะมีการประกาศเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนนะครับการสัมภาษณ์หรือว่ามีการเพิ่มรอบการสัมภาษณ์นะครับข้อมูลนี้ถูกปรับปรุงเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับผมตั้งใจทำระบบตรวจสอบคิวสัมภาษณ์คงเหลือให้ผู้สมัครงานอิสราเอลรุ่นที่ 17 โดยเฉพาะรุ่นที่ 18 ไม่มีแล้วนะครับ ผมไม่ทำแล้วนะครับผมจะจบแค่รุ่นที่ 17 มันจะมีระบบเข้ามาแทนที่นะครับซึ่งหน่วยงานรัฐทำขึ้นมาเองเลยดังนั้นก็ของผมจะไม่ทำแล้วนะครับในรุ่นที่ 18 ก็หวังว่านะครับจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับรุ่นที่ 17 ที่จะได้ตรวจสอบคิวของตัวเองเสมอนะครับ